สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับวันนี้ต้นกับเบกรและกาพี่น้องบ้านดงหมากไฟครับก็สิพาพี่น้องมาหาหยางปลาหาเห็ดเนาะครับเนาะตอนนี้ก็เขามาหอดปลาแล้วครับ มาเบิ่งน้ำกันครับนี่
เห็ดขี้เถ้า ดอก
สวัสดีครับพี่น้องครับมาย่างปลาต้นกับเบกรด้วยครับ นี่ก็มาปลาเก่าๆนั่นแหละครับพี่น้องครับปลาที่เคยมาที่ได้เฮ็ดเผิงนั่นแหละครับแต่ก็มาหลายรอบแล้วเนาะบ่ฮู้ว่ามันสิเกิดทันบ่ <laughs> แต่ว่ามารอบใดก็ได้รอบนั้นอยู่เดะครับ ก็เลยมาเบิ่งเพราะว่ามื้อนี้ก็ เริ่มเห็นเห็ดพุงหมูแหน่อยู่ครับมันขึ้นใหม่เนาะครับเนาะดอกงามอยู่ครับ มาครับมาย่างป่านำต้นกับเบกรครับเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับพี่น้องครับ
เห็ดผึ้งหมูหมูครับ
ดอกมันขึ้นใหม่บ่อีกยังอ่อนๆสวยๆอยู่
เห็ดผึ้งขี้จั่วครับ สองดอกสามดอก
อืม นะก็เห็นดอกเดียวเอง
สี่ดอก
อืม
ใบไม้
มันถืกฝนนำแหน่มันก็เป็นจั่งซั้นแหละก่อน
เห็ดผึ้งขี้จั่ว อืมไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
เห็ดผึ้งครับข้าวก่ำครับ เห็ดผึ้งหมูครับ ก้านมันเล็กๆแต่มันใหญ่ๆเป็นแค่ผึ้งหวาน
เห็ดอะไรนะ
ผึ้งหวาน
เห็ดผึ้งหวาน
เห็ดผึ้งหวาน
อ๋อ
นี่
อ๋อ เอออยู่พี่อยู่พี่ เออ ฮะ อะไรนะพี่ก่อน
เห็ดผึ้งหวาน
ไม่พี่เวทเรียกว่า
ไม่รู้กันฟัง
มัน มันอยู่ไกลฟังไม่ค่อยอันนี้กันเลย
อยู่ไกล
นะครับมาหลุดน้ำกันต่อครับ สิหมานประมาณเนาะมันนี้เนาะ นี่ครับพี่น้องครับเห็ดดินครับนี่ดอกงามอยู่ งามไหมไอ้ก่อน มันกะจังสีละไอ้ก่อนมันเป็นเห็ดไทยฤดูแล้ว อืมแต่ว่ามันก็ดอกแข็งอยู่ในเบื้องทรงแม่นบ่
แข็ง
เมื่อวานทำไมเราไม่เจอพี่ก่อนดอกนี้เละแล้ว
อืม
พี่จำเห็ดดอกนั้นได้ไหมที่เราเอาทิ้งนะเห็นไหมเออ
เนี่ย
ตรงจุดเมื่อวานที่เรามานี่
อันนี้มันที่เกิดก่อน
ระโงกเหลืองหน่อยครับ ง่ายก็เห็ดปวกได้หน่อยน้อยหนึ่งก็ยังเขาว่า ปีครับดอกหนึ่งครับ
เห็ดผึ้งหวานครับ
คุณครับดอกหนึ่งครับ เห็ดหยังไรก่อน
เห็ดดอกประบวบอ่ะ
อ๋อ
ดอก
โอ้ดอกใหญ่เนาะ
อ่อนอยู่
อืม
เห็ดผึ้งหวาน
เห็ดดินครับดอกใหญ่อยู่
นี่ดอกนี้
อ๋อทั้งคนก็มี
อืมตาย ดอกใหญ่
อืมแต่บ่เห็นดอกนี้คือสิบ่เห็นดอกนี้ดอกมั้งมันไต่ใบไม้แห้ง
อืม นี่ครับดอกหนึ่ง
ดอกใหญ่หน่อยก่อนเห็ดดิน
ดอกใหญ่
อืมบ่แม่นเห็ดเขาไข่บ่แม่นล่ะ ดอกใหญ่แห้งครับ
อืม เละ
อืมบ่ได้ครับ เห็ดผึ้งเป็นยาพี่ก่อน กินแล้วขี้จวก
ขี้ดีเลย
เออ สองดอกมันนั่นนี่ก่อน
สองดอก อยู่ใกล้กันเลย
นี่ครับดอกหนึ่งครับพอแต่ละดอก <laughs> มีแต่ดอกใหญ่ๆ
เห็ดผึ้งขี้จั่วครับ เห็ดผึ้งหวานครับ ไม่ได้เลย
อืมเสียดาย
เห็ดดอกบักบวบครับ เห็ดผึ้งหวานครับสองดอก อันนี้ไม่ได้ นี่ครับดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งหวานครับ
พี่น้องครับเห็ดไข่ครับเห็ดไข่เริ่มออกอีกรอบแล้วบ่นี่ ดอกตูมงามเลยครับ
เห็ดพุงหมูครับ
จักดอกไหนก่อน จุ่มใหญ่ครับแต่
สามดอก
โอ้งามๆเลย
เห็ดผึ้งตองครับ
เห็ดสีเขียวครับพี่น้องครับ สองดอกบ้านั่นดอกหนึ่ง อยู่พี่อยู่พี่ เก็บมาเลย อืม
ลูกใหญ่ๆ
พ่ออยู่อีวิท
หมูตี
อืม เห็ดพุ่งหมู
น้อย น้อย
นั่นดอกหนึ่งตรงนี้นั่นไหมอยู่รองเท้าพี่นั่นไหม นั่นนั่นนั่น
ต้องอยู่ไกลๆหนทางนี่
เอ้ย
ไม่ได้เลย
อืม ดอกใหญ่มาก
เอาควันเห็นเหรอเนาะควันน้อยเอ้น้อย
อ่ามันกันนั่นนะ
แม่บอกต้นมันหาเห็นไอ้นี่อยู่ทางสิ
มาเด้อมาเด้อเก็บเห็ดพุงหมูเด้อ
อุ้ยมันได้หลายหรอฮะนี่มูเด็กน้อยสองคนนี่
<laughs>
มันเด็กน้อยบอกหลายมึงมาทำไมมาหาเห็ดแบบโอ้
เมื่อก่อนมีข้างในมีอีกอยู่นะเขี่ยดู
นี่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 
เพ่เพ่มันประกันไทย
เยอะเยอะด้วยโอ้นี่นี่เยอะด้วย
ต้องทั่วทั่ว
นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหมดอกมันข้างในเลย
มันได้เห็ดเชิงกับตาเพียง
<laughs> อ่านั่น เขี่ยเอา
เป็นสันไปหยิบไปเห็นสันบ่ดอกนี่มัน
ออกไปในใน
นี่นี่
ออกไปเรื่อยๆอยู่พุ่น อันนี้ก็นี่ดอกนึง
แต่ดอกง่ายๆแล้วมันได้ไหม
นั่นแหละ
งามนี่แต่ดอกบางง่ายน่ะมันลงต้นไทยอยู่ไปเป็นกับตา
งามใหม่สลายเลยครับมันมาถือกล่องอู้นตรงไหนเดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆ
นี่ดอกนึงดอกใหญ่
โอ้ดอกงามแห้ง
บุญต้ม
อืม ก่อน <laughs> งามใหม่มันถือกล่องมันเลยอันนี้แป๊บนึง
อ่ะ
อ่ะเอาเอามา
นุ่มเดียวแบบนั้นไม่ได้คนฟ้าคนทุกข์
นี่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 มัน เออนั่นแหละ อุ้ย นี่ นี่ออกว่าท่านเบิดด้วยพี่ ตายลำบากเนี่ยจังน้อยเด้อครับเพราะว่า มันอยู่ในเอออิหยังก่อนครับ <laughs> อยู่ในอุ้มใหม่มันอยู่ในอุ้มก้นคกครับ
นั่นมันเก็บอยู่นั่นเพิ่นเก็บทั้งชายอยู่นั่น
เห็ดผึ้งขาลายด้วยกัน
อืม
ตาดีสติ
นี่ขาเลยเนาะ
ขามันอยู่ในดิน โอ้ยไอ้นี่บัง ล้างดีๆเอาได้อยู่ดอก
แต่ว่า อ่านออกมาทางนี้ก็
เห็ดเผิงอีหยังน้อนะมันเกิดอยู่ในหูแต่ เห็ดผึ้งอะไรพี่กันออกมาดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อืม
อ๋อเห็ดผึ้งตองน้อย พี่ครับมูมันออกดูสิ อ๋อมันก็ไปเกิดในหูแต่
มันเกิดในรู
อืม กลัวคนเห็นหรือเปล่าพี่กัน
อืม
ไปแอบเกิดในรู
สองดอก
พอแล้วไอเวท
โอ้
เห็ดละโงกไอ้ก้อนไอ้ก้อนเกี้ยหาขอรอแล้ว อันดอกหน่อยแห้ง
ดอกเล็ก
เห็ดละโงกเหลืองหน่อยดอกหนึ่งเกี้ยหักขอรอจ้อย ว่านออกดีมันนี่บ่ค่อยเห็น ดีข้าพอน้ำมูเพิ่นแล้วนี่เห็ดเผิงนกยูงไอ้ก่อน
สวยเนาะ
อืม เห็ดเผิงนกยูงครับดอกงามครับนี่ ดีครับดอกหนึ่งครับก่อน เห็ดเผิงนกยูงก่อนดอกงามเลย
อืม อืม
สวยมาก ดีครับดอกหนึ่งครับ ครับเห็ดปุ้งหมูก็มีอยู่ครับออกเรื่อยๆอยู่
ดอกใหญ่นะจ๊ะ
อืม ละโงกเหลืองมาแล้วครับนี่ดอกตูมดอกแรกของมื้อนี้ครับ ตูมหน่อยหนึ่งฮึหลุดไปหลายแต่หลายก่อน ปีคาบละโงกเหลืองแล้วต่อด้วยละโงกขาวครับพี่น้องครับ ตูมตูมงามๆเลยครับนี่ จะตัดออกหลายเลยเด้อก่อน
อืม
เห็ดละโงกครับห้อยกระเจ้าเคลียร์เด่นก่อน
อืม
รอยเขาเขี่ยไหม
อืม
อันนี้มันเกิดที่หลังบ่เขาจะเอาไปหรอบ่หมูมัน
น่าจะเกิดเพียง
ห้อยกระเจ้าเคลียร์ครับเปลี่ยนเตือดเลย คือมีเห็ดปวกหลายก่อนปวกขาดำบ่เนี่ย
อืม
ปวกดอกเดียว
ออกดอกเดียว
อืม อยู่พี่อยู่พี่
เห็ดเก้าไข่เกี่ยวครับ
เห็ดเกลือคืองามแต่ไรก่อน
โผล่เพิ่งเกิดมา
อืม
ตูมอยู่เลย
อืม ปีคาบดอกนึงครับมันตูดเด็กอีกแล้วพี่กอน
เนี่ย
เห็นไหมเออมันตูดเด็กอีกแล้ว
สีชมพู
อืมชมพู่องตองก็ตูดเด็กน้อย
อืม
โอเคก่อนจุ่มหนึ่ง พี่ครับพอเห็นละโงกขาวแล้วนี่ อ่ะมาเลยก่อน
อืม
เกิดเรื่องแถวดีแต่ นี่ตั้งสิ
เคยเป็นเลย
อืมถ้าเจอเห็ด <laughs> ละโงกก็เลย
เนี่ยทำไมล่ะ
นั่น
<laughs> เดินมาทำไมล่ะ
เออถ้าเจอเห็ดละโงก ไป โอ้ตอนไหนก็มี
ดอกใหญ่
แสดงว่าเป็นกระจอกกระเพาะเห็ดละโงกคือกันได้ก่อน เอามา
เพิง
ดอกงามครับ นี่ยังก็สิเป็นโคนเป็นเงาแต่ก่อน
ตุ้งตีเจาะ
<laughs> โอ้ยเนาะ ออกเป็นเงาเลย เออ เออขึ้นมาตั้งที่
มดแดง เห็นดอกบวบครับ
ห้อยก้นเคียห้อยแมงกินบุเอามาหลด มันดอกงามอยู่ดอกมันนี่ อันนี้ไหมมันแต่ถ่ายจะดูมันเหลืองสีไหนก่อน ดอกเดียวหนึ่งก่อนนะมั้ง
เออนี่ดอกเดียว ที่เขาได้เราโงกเหลือ
ดินครับดอกใหญ่มาก ดูกันสิก่อน
ตูมมันครับตูมเห็ดดินครับนี่
เออเออเอาเล่านะที่จัง
<laughs>
ว่ามันพอดอกไหนมันก็พักกัน
เห็ดผึ้งหวานครับ
เอาไปไหลก่อน
อืม ได้เลย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
นี่ครับแน่มาไกลๆนึงว่าเห็ดละโงกขาว <laughs> ดอกใหญ่
โอ้ขาวมันจะสูงที่เร็วกว่า
เห็นขาวๆอยู่ไกลๆสันดอกนึงว่ามันเห็ดละโงกขาวบาน
เห็ดผึ้งเก้ากรัมครับ สามดอก
โอ้ยดอกนึง
นี่ดอก ดอกที่ ดอกที่สี่ เห็ดผึ้งตองครับ
เห็ดขี้เถ้าอะไรกัน
เห็ดขี้เถ้า
ดอกแรกของมันนี่
สวย
เรื่องไอ้กอนเป็นแต่หนึ่งเสียบแต่ดอกนี่ ดอกบักอื้อดอกบักบวบ
ดอกใหญ่นะ
เออตรงนี้แกงแกเรียงามดี เท่าไหร่
นั่นนั่น
โอ้ ปาดพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ ดอกยางงามหนึ่ง เอาไม้ก่อนบักยางงาม
สีชมพูสวยนะ
อืม ชมพูองตอง
สองดอก
ใส่เห็ดเท้ามาเบิ่งกัน <laughs>
เกือบเต็มเลย
ได้บอกหลายหนึ่งพี่น้องครับได้หลายให้ก็ฤดูไอ้เห็ดออกหลายๆหน่อยก่อน
อืม
ให้ก็ฤดูฝนอร่อยขนาดเห็ดหาเห็ดหนาหนาวด้วยนี่ มาครับหาไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับหาไปหารถเนาะครับเนาะนี่ นี่ครับจุ่มหนึ่งครับนี่ไอ้เท้าเรียวนะครับเนาะ
อืมไม่ได้
ก็เฮ็ดอีหยังอีกบ้าน
เห็ดเพิง
คือหยัง
เห็ดไอ้เพิงขมิ้นเพิงไข่
เออสิไข่หนูแกงแซ่บ
นั่นนั่นดอกหนึ่งดอกหนึ่ง
ดู
อืม
เห็ดดอกบวบครับ
นี่ครับดอกหนึ่งครับแน่มาไกลๆมันเห็ดละโงกขาวอีกก่อน เห็ดเขาไข่เขียวอุ้ยมึงขาเนี่ย
อืม
เป็นไหมวะนี่หน่อยก่อน นี่ครับดอกหนึ่งไอ้ก่อนนะมา
เนี่ยพ่อเฮ็ดหยังอีกละบ้าน
เห็ดไข่เขียว
เฮ็ดต่อไข่
เออ
เนี่ย
คือมาออกงามนี่บุ
โอ้ยคืองามเลยแท้
ออกอยู่ในอุ้มบุญ
งามเลย งามไป
เห็ดขี้เถ้าครับ
ละโงกครับพี่น้องครับ ละโงกน้อยหน่อยเท่าผม <laughs> เอาเป็นเล่มเอาอีกก่อน
เห็ดเกลือครับ เห็ดขี้เถ้าครับ เห็ดพุงหมูครับ นี่ครับดอกหนึ่ง
นั่นดอกนี้
นี่เลย
หลังดำบ่
เห็ดอีหยังบ่นี่เห็ดเพิงตัวนี้เห็ดเพิงหวานตัวนี้เอา
โอ้เฮ็ดเผิงน้ำ
เห็ดส้มชั่วครับ นี่
มาได้แล้ว
นี่ เห็ดผึ้งหวานครับ
ละโงกเหลืองหน่อยครับดอกเดียว อีกครับดอกหนึ่งครับ เห็ดบดครับ สองดอก ใส่กันกับตัวหมู่บ้านนะครับ
อันตุ้มหมูนั่นเพชรพุ่งหมูดอกค่ะ
<laughs> เห็ดบดเห็ดบดสามดอก นี่ครับอันนี้ก็สิพาการเดินทางกลับบ้านแล้วครับมาสรุปเห็ดครับนี่ อันนี้ของของผู้ใดก่อนอันนี้
มันแย่หน่อย
ของน้อยของไอ้น้อย
โอ้ของนี่หน่อยนี่ สวยๆมีแต่ดอก
มันก็เอิ่นเอี้ยนั่นล่ะ
มีแต่ดอกไอ้แบบนี้นี่แม่ดอกตูมครับนี่ดอกตูมขึ้นใหม่เนาะ
ไม่ใหญ่หาหยังเป็นลูกไม่ใหญ่โตมันไปเอิ่นมึงไม่ใหญ่หยัง
พอมันเอิกก็ไม่ใหญ่เด้อล่ะตัว
<laughs> เห็นแต่ไม่ใหญ่ <laughs> อันนี้ของผู้ใดก่อน
ไอ้หน้า
ของไอ้หน้าโอ้ยงามนี่มีแต่ผู้ใดเห็ดงามๆมานี่อันนี้ของไผก่อนนี่
ของมี
ใหญ่นี่ละ
โห
ของแม่ใหญ่ของ
ของเอี้ย
<laughs> ของใหญ่ของใหญ่โห่นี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 ่ นี่นะครับได้กันทุกคนอันนี้ของอีวิทนั่นปะ
แมน
วนนะของเรากับหมานคือเก่างามๆอันนี้ของต้นกับใบกร
ทั้งหมดเราไปเก็บเอาเห็ดเยอะแล้วล่ะแม่
ได้เห็ด
เราไปเก็บเห็ดท่อน
ร่วมเห็ดนั่นเห็ดนี่ตามในคลิปแหละครับนี่เกือบมันเปลี่ยนกับตาครับมันว่าแต่สิบ่หมานกับหมานคือเก่าครับ ครับวันนี้ก็สิพากันเดินทางกลับบ้านแล้วครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่มาย่างป่าเป็นหมู่ต้นกับไปก่อนแล้วก็กับทีมงานบ้านดงหมากไฟครับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้นะครับเนาะเดี๋ยวจังคอยประกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขายแล้ว เขาจะออกเขาบอกทาซื้อว่า
เก็บเห็ดเสร็จแล้วก็แวะมาบ้านขอรอครับได้ละ อ้าวขอรอ
สวัสดีครับ
บ่ค่อยได้เห็นน้องลงคลิปนะครับเพราะว่าช่วงนี้โทรศัพท์ห่างครับพี่น้อง บ่ทันได้ซื้อให้ใหม่อยู่ เดี๋ยวรอมีเงินก่อนจักหน่อยก่อนเดี๋ยวสิซื้อให้ใหม่อยู่ครับ นี่ก็มาเอาบักฮวงไปตำก่อนครับพี่น้องครับ คือเรือนต้นนี้ มันปลูกอีหยังมันก็บ่เกิดไหมครับพี่น้องครับนี่ อันนี้ก็เป็นสวนเนาะครับเนาะนี่เนาะ โอ้ยถ่ายย้อนแสงแห้ง
แล้วจังหน่อยหน่อยจ้ะ
ฮะเอาจักสองหน่วยก็พอแล้วพอละ
เป็นไง
<laughs> โอ้อืมเก็บไอ้ก่อนเก็บ
โอ้ดูพริกครับ
หืม พริกอุ้ย นี่พี่น้องครับ
โอ้โอ้
สวยเนาะไอ้ก่อน ผลตั้งผลมีสาน้ำน้ำครับพี่น้องครับนี่ อันนี้กับป้าข้าวโพดครับนี่เป็นสวนนะครับเนาะสวนหลังบ้าน เลี้ยงงัวน้ำครับ ถ่ายถ่ายคลิปกับพามาชม บ้านขอรอครับพี่น้องครับนี่
ก็เลยใส่สองเทียสามเทีย
อืม <laughs> ของฝากย่าเขารอซื้อเกิดให้ย่าครับนี่ อันนี้ก็เป็นเห็ดเนาะนี่เห็ดมันนี่เอามาให้ไอเหลี่ยมน้ำอยู่เห็ดพุ่งหมู ครับผู้ ผู้เอาไปให้แม่ครับแล้วก็ ข้าวโพด อู้ยข้าวโพดต้มพุ่นน่ะถุงบักใหญ่เลยพร้อมรับประทานครับ อันนี้ก็มีตัวดิบตัวสุกตัวนี้ก็เอาไปฝากไอ้พี่บ่นี่ตัวนี้ต้มให้ให้ซีมก่อนแต่แซ่บก็ต้มเอง <laughs>
เสียวให้งัว
ครับพี่น้องครับกะสิกลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวจังคอยประกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้กับภาพมายาม บ้านน้องขอหลอครับ นี่ก็เป็นแม่น้องขอหลอครับ
ค่ะ
นี่นะครับเนาะคุณแม่น้องขอหลอครับ แล้วก็นี่ก็เป็น คุณยายครับ
สวัสดีค่ะ
คุณยายครับนี่ ผู้ที่ <laughs> ผู้ที่พาขอหลอไปหาซับหน่อไม้เนาะครับเนาะ แต่ละคุณพ่ออยู่ไสล่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮ้อนอยู่ไหมอุ้ย
อันนี้คุณพ่อน้องขอรอครับ สวัสดีครับ นะครับพี่น้องครับกลับบ้านก่อนครับขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เข้ามาชมคลิปครับเดี๋ยวจะคอยพอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับอีกรอบหนึ่งครับสวัสดีครับ